ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ไฟดับพี่น้อง
นี่กูมาแล้วเนี่ย โมเมียเพิ่นก็ห้องออกมา
เพิ่นห้องเขาออกมาแมน อันนี้
มาเด้อจ้าผู้จ้ายาจ้าเลยแล้วจ้า
เดี๋ยวมันมวนไหลแล้วอ่ะ บุญบัม
เป็นน้ำอย่างซัว
ไม่รู้แม่ เพิ่นเพิ่งไงเฮ็ดธุระแล้วหรือเปล่าแล้วก็ออกมาไม่รู้ไม่พูดดีกว่า เออเดี๋ยวถ้าได้อยู่แล้วฝนฟ้าฝนก็ไม่ตกเด้
อืม
เออฟ้าฝนก็ไม่ตกนะครับวันนี้ฟ้าฝนเป็นใจมากนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานแพรวพราวแสงทองด้วยนะครับ
นั่นล่ะ แม่บอกว่าขอเขามาครัว
เป็นยังนี่นะ
ฮะ เออ
ยังไงน้องๆมาแล้วนะครับ โอเคครับบ๊ายบายฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเด้อรอแป๊บนึงนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ